สวัสดีครับ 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 คลิปนี้ก็นะครับ ไม่มีอะไรซีเรียสนะครับ ก็ นะครับหลังจากนะครับเสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการทำงาน นะครับ หลักไปแล้วนะครับ ก็นั่งพัก ในจังหวะที่นั่งพักนี้ครับผมก็อยากมาพูดคุยนะครับพูดคุย สัพเพเหระนะครับสัพเพเหระ ผมเองก็ นะครับก็ จะมาเล่าความฝัน เมื่อคืนฝันว่า นะครับ ได้ไปเที่ยวสถานที่แห่งหนึ่ง นะครับ ในสถานที่แห่งนั้นนะครับมีผู้คนมากหน้าหลายตา ที่ผม รู้จัก ล้วนแต่ผมเคยรู้จักมาก่อนโดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมาก ทีนี้ แต่เขานะไม่รู้จักผมนะครับในฝันเหมือนเขานะไม่รู้จักผมแต่ผมนะรู้จักเขา แต่ผมก็ไม่ได้ทักทายแต่ผมก็มองครับ ผมก็มองว่าเอ๊ะ คนเหล่านี้ทำอะไรกันแต่อยู่ในสถานที่ เหมือนเป็นลานธรรมเหมือนเป็นลานธรรม เป็นลานธรรมะเป็นวัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง อันนี้คือความฝันนะครับ ทีนี้ ผมก็มองออกไปนะครับ ทุกคนก็ต่างตะเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมของ เหมือนกับว่าจะนำไปบูชา อะไรสักอย่างหนึ่ง ในฝันนั้นเป็นอย่างนั้น ใจนะอยากถามว่าเอ๊ะ คุณพี่ จำผมได้ไหมรู้จักผมไหมคุณน้องจำผมได้ไหมรู้จักผมไหม ในใจนะครับ แต่ก็ไม่กล้าถาม ที่ไม่กล้าถามเพราะว่า เขานะมองเห็นเราแต่เขาเหมือนกับว่า ดูคนเราดูจากแววตาแล้วก็รู้ว่า เขาไม่รู้จักเรา แต่ตัวผมเองต่างหากที่รู้จักเขานะครับ ก็เลยเงียบไปไม่ได้ถามเขา ตัวผมเองก็ได้เตรียมตัวครับผมก็เตรียมตัว มีดอกไม้นะครับมีดอกไม้ หนึ่งกำมือก็ประมาณสัก 2-3 ช่อดอกนะครับ 2-3 ช่อดอก แล้วก็มีธูปมีเทียนนะครับมีธูปมีเทียน ก็มองออกไปก็เห็นนะครับคนหลายๆคนนะครับ ลุกไปแล้วก็นะครับเดินต่อแถวกันไป ก็ต่อแถวกันไป แต่ผมมองไปไกลๆลิบๆนะครับไกลลิบนี่หมายความว่า ขณะที่เราลุกไปเราเห็นมองว่ามันเป็นทางเดินเป็นทางเดินให้นึกถึงทางเดินของเราจะไปเขา ซึ่งมีวิหาร ของ ศาสนาพราหมณ์ ซึ่ง มันจะเป็นวิหารทำจากหินศิลาแลงนะครับ ผมก็มองไปลิบๆก็ประมาณสัก 700-800 เมตรนะครับ 700-800 เมตรนะครับในความรู้สึกนะครับในความรู้สึก ก็เดินตามเข้าไป ในระหว่างที่ข้างทางเดินก็มีนะครับ มี เหล่าทหารนะครับเหล่าทหาร ทหารนี้ทรงต้องบอกว่า ทรงโบราณเลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง ชุดของทหารที่เขาใส่นั้นเป็นกางเกงแพรคาดแถบเหมือนแถบ ดำแดงแถบดำแดง แล้วก็เสื้อไม่ได้สวมนะครับเสื้อทหารไม่ได้สวม ถืออาวุธก็คือหอกนะครับถืออาวุธก็คือหอกยืนอยู่สองฝั่งทางนะครับซ้ายและขวา นะครับห่างกันก็ประมาณสัก หอกเล่มหนึ่งก็ยาวประมาณ2 เมตร2 เมตรหน่อยๆนะครับ ก็จะยืนสลับไม่ใช่สลับระยะห่างกันช่องว่างก็ประมาณสัก2 เมตร 2 เมตรเศษๆนะครับ2 เมตรเศษๆนี้ก็ลองนึกดูว่าทั้งสองฝั่งทางทั้งสองฝั่งทาง แต่ความยาวของทางเดินนี่ประมาณสัก 500-600 เมตร ก็ทหารก็เยอะอยู่ นะครับแล้วก็จะมีเสียง ฆ้อง มง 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 นะครับประมาณนี้แล้วก็มีเสียงของแตรสัง ประมาณนี้ตลอดเวลานะครับช่วงที่ผมเดินไป แล้วก็มีนะครับผู้คน นะครับ ที่เดินลงมา มีขึ้นและมีลงนะครับ คนที่ลงมานั้นส่วนมากจะเป็น ผู้หญิงสาวนะครับผู้หญิงสาวรุ่นนะครับ18 19 20ประมาณนี้นะครับ18 19 20นะครับไม่น่าเกิน30เพราะดูจาก รูปลักษณ์หน้าตาของเด็กสาวที่เดินลงมาคือ ค่อนข้างยังผิวพรรณยังละอ่อน ยังเป็นเด็กอยู่ นะครับก็พูดคุยกันโชงเชงโชงเชงแบบ ตามภาษาชาวบ้านซึ่ง เหมือนเขามีความสุขนะครับเขามีความสุข จึงมีจังหวะหนึ่งที่ผม นะครับเดินไปแล้วผมหยุดมองผู้หญิงสาวที่เดินลงมาจาก ขาลงนะครับขาลง หยุดมองว่าเขาพูดอะไรคุยอะไรกัน ในเสียงนั้นได้ยิน ในหูผมได้ยินที่เขาคุยกันในเรื่องนะครับเขาบอกเขาได้เห็นแล้ว พระราชาที่มี พระราชา ที่มี ความงดงามความหล่อนะครับราชาที่มีความงดงามความหล่อ มีใจห้าวหาญ แล้วก็ มีเมตตาต่อประชาชนนะครับเขาพูดอย่างนั้นนะครับ ผมก็มองแล้วก็ฟังเขาพูด โอ้หล่อมาก ก็ว่าผู้หญิงเหล่านั้นพูดหล่อมาก อบอุ่นมาก รูปร่างก็ดีนะครับ แถมยังมีใจเมตตารักประชาชนมาก ผมก็เอ๊ะ ที่เราจะไปที่ผมจะไปกับคนที่กำลังจะขึ้นไปเนี่ย ไปหาใครล่ะนะครับผมก็คิดนะเมื่อคืน ขอเล่านะครับจะบอกว่าความฝันมันจะละเอียดไม่ได้ ความฝันจะละเอียดไม่ได้ ก็เลยตัดตอนว่าพอไปถึงนะครับพอไปถึงสถานที่ข้างใน มีทหารอยู่กลุ่มใหญ่เลยนะครับประมาณ 40-50 นายเลย นะครับ อาวุธที่ถือก็คือมีโล่มีหอกแล้วก็มีดาบ มีโล่มีหอกมีดาบ แล้วก็มีหัวหน้านายทหารประมาณสัก 5-6 ท่าน5 ท่าน นะครับ ผิวค่อนข้างที่จะหยาบนะครับจะหยาบดำแดงนะครับดำแดง นะครับ ก็สมชาติทหารนะครับสมชายทหารนั่นแหละ เขาก็บอกว่า ผู้ที่เข้าไปนั้น เปิดโอกาสให้เข้าไป เนื่องจากว่าพระราชาท่านอยากให้ประชาชนได้เห็นท่าน นะครับในอิริยาบถ สบายๆหลังจากที่ ได้ไปออกรบกลับมาแล้วมีชัยชนะ อยากให้ประชาชนที่เข้ามาร่วมนะครับมาร่วมนะครับยินดีครั้งนี้นะครับ ได้เห็นความรักความเมตตา ต่อประชาชนของท่าน ทหารที่เป็นหัวหน้านั้น 5-6 คนนั้นพูดประมาณนี้ต่อประชาชนที่ไปถึงหน้าประตูทางเข้านะครับ แบ่งเป็น 2-3 กลุ่มนะครับไปพูดคุยกันผมก็อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับ นี่เขาก็ปล่อยเข้าไปนะครับทีละกลุ่มทีละกลุ่มทีละกลุ่ม แต่ปรากฏว่าที่ผมเข้าไปนั้นนะครับ ผมกลับไม่เห็นพระราชา ผมกลับเห็น เป็นมังกร สีขาว มังกรสีขาว จะบอกว่าเลื้อยไม่ได้ต้องบอกว่าลอย อยู่บนอากาศ แต่อยู่ในโถงสระน้ำข้างล่างจะเป็นสระน้ำ นะครับข้างล่างจะเป็นสระน้ำแต่เหมือนกับว่าตกเป็นสระสำหรับอาบน้ำนะครับสระสำหรับอาบน้ำแต่เวลาที่ผมเดินเข้าไปนะผมไปเห็นเป็นมังกรสีขาวกำลัง เหาะกำลังลอยอยู่เหนือน้ำคือบนอากาศ นะครับ เสียงก็จะดังอู้ เสียงแรงลมที่ มังกรเหมือนของจีนนะครับมังกรของจีนนะครับไม่ใช่มังกรแบบฝรั่งที่แบบเราเห็นอยู่ในหนังตัวอ้วนมีปีกไม่ใช่นะครับ เหมือนกับว่ามังกรตัวยาวๆเหมือนกับพญานาคแต่ว่า มังกรนี้ มีเขามีหน้ามีตาเหมือนของจีนนะครับ ประมาณสักชั่วครู่หนึ่งที่ผมเห็นนะท่านกับ มังกรตัวเนี้ยองค์มังกรตนเนี้ย นะครับก็ลอยอยู่บนอากาศวนไปวนมาแล้วก็นะครับพุ่งมาที่ตัวผมอย่างนี้ครับพุ่งมาอย่างนี้แล้วก็หน้าประจันหน้ากันอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ถอนหายใจ แรงๆนะครับแรงๆหน้าผมนี่พังงะนะครับพังงะผมพังงะ แล้วก็บอกว่า มาแล้วเหรอ รอตั้งนานในสถานที่แห่งนี้ โอ้พูดแล้วขนลุกครับ ขนลุกนะครับ มาถึงแล้วเหรอ รอตั้งนานในสถานที่แห่งนี้ แต่ที่ขณะที่มังกรพูดปากอะไรก็ไม่ได้อ้าไม่ได้พูดเหมือนกับเราพูดอย่างนี้นะ แต่เสียงที่ได้ยินจากลำจากในตัวของมังกรออกมาอย่างนี้ว่า มาถึงสถานที่แล้ว เรารอมานานแล้ว สถานที่รอมานานแล้ว ผมก็ตกใจ ว่าเอ๊ะ ทำไม มังกรตนนี้ถึงได้พูด ท่านก็บอกว่า เป็นความฝันนะครับพี่น้องนะครับ FC เป็นความฝันนะครับแค่อยากเล่าสู่ฟัง แต่รายละเอียดปลีกย่อยนะคงจะจำได้ไม่ทั้งหมดเอาที่จำได้ มังกรตนนั้นบอกว่า สถานที่แห่งนี้ท่านเคยอยู่ตรงนี้มาก่อน ท่านเคยอยู่ตรงนี้ ท่านจงมองไปรอบๆบริเวณ อาคารบริเวณ วังแห่งนี้ มีสถานที่ตรงไหนที่ ท่านจำได้บ้าง ผมก็มองนะครับคล้อยตามองนะครับกวาดตามองไปตามจุดต่างๆของ ตามสายตาที่ นะครับพญามังกรขาวนั้นพูด จังหวะที่ผม นะครับ กวาดสายตาไปเรื่อย ภาพต่างๆได้ปรากฏขึ้น ในจุดต่างๆมีครับ ในความรู้สึกของผมมี บิดามารดา มีพี่มีภรรยามีบุตรตามจุดต่างๆนะครับ ของผมเอง ผมเห็น ตัวผมเอง อยู่ ในสถานที่แห่งนั้น แต่ผมจริงๆคือผมตรงนี้แต่จังหวะที่ผมกวาดสายตาไปผมเห็นตนเองอยู่ตรงนั้น นะครับ ทั้งอยู่ในรูปลักษณ์ ของบุตรชาย ในรูปลักษณ์ ของสามี ในรูปลักษณ์ ของเจ้านาย ในรูปลักษณ์ของ นักปกครอง ในรูปลักษณ์ของ นักรบ แล้วก็มีนะครับ เหล่าทหารหาญและก็ ผู้หญิงที่คอยรับใช้ ผู้หญิงรับใช้ผู้สนมนมเนยอันนี้คิดเอานะ ครับ อยู่สถานที่ต่างๆที่ผมกวาดสายตาไป ปรากฏว่ามังกรตนนั้น ก็ค่อยลอยนะครับเอาหน้าเอาศีรษะของท่านใบหน้าของท่าน มาประชิดหน้าผมอย่างนี้เลย แล้วค่อยพรึบเข้าไปในกายผมทั้งในกายผมพรึบเข้าไป พรึบเข้าไป แล้วผมก็กระสับกระส่ายครับ ในฝันว่ากระสับกระส่ายมากเอ๊ะ อะไรเนี่ยคือ ตกใจตกใจนะครับตกใจ แต่เมื่อคลายจังหวะตกใจนะรูปลักษณ์ที่ผมเห็น ในสถานที่ต่างๆที่ผมกวาดสายตา ร่างกายผมที่เห็นปัจจุบันกลับกลายเป็นอีกร่างหนึ่งซึ่งอยู่ ในอีกรูปหนึ่งซึ่งอยู่ ในที่สายตาผมตาเนี่ยผมเห็น แล้วผมก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ผมก็เดินไปจริงๆผมไม่ได้อยากเดินนะแต่ว่า เป็นเพราะควบคุมตัวเองไม่ได้เกิดจากพลังงานบางอย่างซึ่งเกิดขึ้นนะผมก็ ไปถึงผมก็ไปนะครับ คารวะ รู้แหละว่าเป็นคารวะที่ผม ก้มลงคารวะนั้นก็คือพ่อแม่นะครับพ่อแม่ แต่ท่านอยู่ในชุดของ นะครับ ผู้ครองเมืองนะครับผู้ครองเมือง พอผมก้มลงคารวะนะท่านก็นะครับใช้สองมือนะครับ แตะที่แขนผมแล้วอุ้มไม่ใช่อุ้มพยุงขึ้นมานะครับแล้วก็ให้พรอย่างนี้ให้พรอย่างนี้ให้พร ผู้เป็นแม่ก็เข้ามาแตะสองมือนะครับแตะอย่างนี้แล้วก็ให้พรนี้เช่นเดียวกัน จังหวะที่พ่อกับแม่นะครับ ให้พรนั้น ผมก็เลื่อนตัวไปหานะครับผู้หญิงคนหนึ่ง ในความรู้สึกคนผู้หญิงคนนั้น คือภรรยา ก็ได้ทำความเคารพผมแล้วก็บอก ในเมื่อยังเมื่อแผ่นดินยังไม่สงบ ชาตินักรบต้องออกรบตลอดเวลา คนอยู่ข้างหลังก็เป็นทุกข์คนอยู่ข้างหลังก็เป็นห่วง คนข้างหลังก็เป็นทุกข์คนอยู่ข้างหลังก็เป็นห่วง คำว่าการจะไปรวบรวมแผ่นดินได้ เพื่อให้สงบนี้ยากมากเพราะว่า ผู้คนร้อยพ่อพันแม่ ถ้าสังคมใดนะครับ ต้องการแย่งชิงความเป็นใหญ่สังคมนั้นก็จะเดือดร้อนวุ่นวาย อันนี้คือเสียงของนะครับของผู้หญิงที่ผมคิดว่าเป็นภรรยาพูดนะครับ แล้วผมก็ดึงตัวผู้หญิงคนนั้นเข้ามาโอบนะครับเข้ามา จังหวะที่ผมดึงเข้ามาโอบนี้ก็มีนะครับมี มีบุตรของผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้ชาย2 คน นะครับประมาณรุ่นสัก 11-12 ขวบ 11-12 ขวบก็เข้ามากอดที่เอวผมนะครับเอวทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฝั่งซ้ายและฝั่ง ผมก็รู้ได้เลยว่านั่นคือบุตรของผม ผมก็เอามือลูบศีรษะแล้วก็ให้พรเหมือนกัน แล้วเหล่านะครับพอผมมอง กวาดสายตาไปก็จะเป็นเหล่าพวกทหารข้าราชบริพาร นางสนมอะไรเงี้ยครับก็ทำความเคารพผมแล้วก็บอกว่า ยินดีต้อนรับมากครับพระองค์ได้กลับมาถึง บ้านแล้วกลับมาแล้ว ผู้เป็นบิดามารดาผมในฝันก็เลยบอกว่าเอางั้นไปพักผ่อนได้ เดี๋ยวไปทำ ธุระให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งใน ตอนเย็น จะมีพิธีบอกกล่าวเรื่อง การกระทำศึกการรบครั้งนี้ ภาพนั้นก็ตัดไป ก็ผมก็สะดุ้งตื่นเมื่อคืนสะดุ้ง ตื่น แต่เมื่อเช้าผมยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้แฟนฟัง แต่ผมก็ไปเล่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่เรื่องที่ผมเล่านั้นเป็นเรื่องที่ คือหลายวันก่อนแล้วนะผมไม่เล่า ผมก็ตื่นเช้ามาเพิ่งเป็นประจำทุกวันครับการตื่นเช้ามาผมหลังจากที่กินกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะนะครับสวดมนต์เจริญภาวนานะครับ ทำวิปัสสนาสมาธิแล้วก็แผ่บุญกุศลนะครับเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะครับ ซึ่งนะครับผมเองนะครับ ตั้งแต่ เป็นเด็กนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็ก ผมได้นะครับ มีโอกาสได้บวชเณรได้บวชพระผมก็ได้ปฏิบัติมาตั้งแต่เด็กนะครับในเรื่องต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นกับผมในความฝันบ้าง ในนิมิตต่างๆมาก วันนี้จึงมาเล่าสู่ฟังนะครับ ในความฝันนี้ ถ้าคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องนะครับ ท่านใดทราบ นะครับการฝันของผมเรื่องพวกนี้วนไปวนมานะครับ อยู่หลายครั้งนะครับอยู่หลายครั้ง นะครับ และมีหลายๆเรื่องที่ผมฝันเกี่ยวกับเรื่องซ้ำๆหลายๆเรื่อง เดี๋ยวจะขอโอกาสเป็นครั้งหน้านะครับ ก็ถ้า ได้ฟังแล้วถ้ามีความคิดเห็นคอมเมนต์ใดๆก็นะครับ ขอให้มองว่าเป็นความฝัน นะครับแล้วก็นะครับ ถ้ามีข้อแนะนำใดๆก็คอมเมนต์เข้ามาได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการเล่าความฝันซ้ำๆของผมให้ฟัง นะครับ มีหลายเรื่องที่เล่าที่ฝันและซ้ำๆนะครับเดี๋ยวค่อยมาเล่าในตอนใหม่ ครับสำหรับวันนี้ครับผม ก็ขอนะครับ ขอบคุณขอบใจทุกท่านนะครับ ที่นะครับ ฟังในสิ่งที่ผมเลขนาคราชได้เล่าสู่ฟัง ในความฝันนี้ ท้ายนี้ก็ขออวยพรนะครับ ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม นะครับสมปรารถนาทุกประการทั้งทางโลกทางธรรม นะครับ ขอจงมีอายุวรรณะสุขภละ ลาภยศสุขสรรเสริญ สติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้มลายสิ้นไป ให้พบเจอแต่สิ่งที่ ท่านปรารถนา ให้รับความสำเร็จทุกประการเถิด นิพพานะปัจจโยโห ตุสา